มันเริ่มมาจากตอนที่นักเคมีคนหนึ่งเป็นบิดาคนนี้เป็นบิดาของเคมี บิดาของเคมีคนหนึ่งที่ชื่อว่า jons jacob berzelius คนนี้จริงๆแล้วเป็นคนแรกที่ใช้คำว่าโปรตีน เขาใช้คำว่าโปรตีนเพราะว่าตั้งแต่ตอนที่นักเคมีอ่ะเจอองค์ประกอบของธาตุที่มีไนโตรเจน คือเหมือนกับว่าสมมติว่าทุกคนมีสารเคมีชนิดหนึ่งอะค่ะ แล้วมันมีองค์ประกอบของไนโตรเจนเข้ามา อันนั้นน่ะจะกลายเป็นโปรตีน เพราะว่าจริงๆแล้วในสารอาหารของเราทั้ง สาม ตัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันเนาะ อย่างคาร์โบไฮเดรตหรือว่าไขมันเนี่ยองค์ประกอบในนั้นนะคะมันจะมีคาร์บอนไฮโดรเจน ออกซิเจน เหมือนกับประมาณว่ามี สาม ตัวนี้ ฉันเป็นคาร์โบไฮเดรตแล้วนะ อ่า ฉันเป็นไขมันแล้วนะ แต่ว่าทำยังไงดี ฉันอยากจะเป็นโปรตีน มันก็จะมีไนโตรเจนเข้ามาเป็นองค์ประกอบ ดังนั้นพอมีไนโตรเจนเข้ามาเป็นองค์ประกอบปุ๊บอะค่ะ มันก็เลยกลายเป็นโปรตีนขึ้นมา ทีนี้มันเป็นจริงๆแล้วมันเป็นกรดอะมิโนนะทุกคน แต่ว่าบางครั้งญาดาอาจจะเรียกโปรตีนกับกรดอะมิโนสลับกันไปสลับกันมานะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆบางคนอาจจะแบบว่าไม่เคยได้ยินศัพท์ตรงนี้มาก่อนเนาะ ถ้าเรียกคำว่าโปรตีนน่าจะเข้าใจง่ายกว่าใช่ไหมคะ ทีนี้บิดาแห่งเคมีคนนี้ตั้งแต่ที่เขาค้นพบไอ้เจ้าโปรตีนอันเนี้ยเขาก็มองเลยว่าโปรตีนเนี่ยเป็นอาหารพื้นฐานของสิ่งมีชีวิต อ่า พอเขาเห็นว่ามันเป็นอาหารพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตปุ๊บเนี่ยเขาเลยตั้งชื่อว่าโปรตีน จริงๆแล้วสาเหตุที่เขาตั้งชื่อว่าโปรตีนนะคะ เป็นเพราะคำว่าโปรตีนเนี่ยมาจากภาษากรีก ภาษากรีกก็คือคำว่า proteos คำว่า proteos ในภาษากรีกเนี่ยมันแปลว่าสำคัญมาก แปลว่าเป็นอันดับหนึ่งอ่านักเคมีคนนี้ที่ชื่อว่า jons jacob berzelius เนี่ยเขาก็เลยใช้คำว่าโปรตีน หลังจากที่เขาใช้คำว่าโปรตีนเสร็จปุ๊บอะค่ะเขาก็นำคำว่าโปรตีนเนี่ยไปเสนอให้นักเคมีคนหนึ่งที่ชื่อว่า gerardus mulder ทีนี้ gerardus mulder เนี่ยก็เลยเอาความสำคัญของโปรตีนเนี่ยลงไปตีพิมพ์ใน paper ของเขา จึงทำให้เครดิตคำว่าโปรตีนเนี่ยกลายเป็นของ gerardus mulder ทั้งๆที่จริงๆแล้วคนที่ตั้งชื่อคืออีกคน แต่กลายเป็นว่าเครดิตคำว่าโปรตีนนะก็ไปให้กับอีกคนหนึ่งใช่ไหมคะอ่ะทีนี้เสร็จคำว่าโปรตีนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอ๊ะมันก็ยังไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องบ้าการกินโปรตีนนี่นะ ทีนี้ต่อจากสองคนนี้ค่ะ ก็มีนักเคมีอีกคนนึงอะค่ะเขาบอกว่าพลังงานในกล้ามเนื้อเนี่ยมาจากการเผาผลาญอาหารประเภทโปรตีน คนคนนี้ชื่อว่า justus von liebig คือคนคนนี้เป็นคนที่บอกเลยว่า ถ้าอยากจะมีพลังงานในกล้ามเนื้อ ต้องกินโปรตีนอ่ะเพื่อที่เราจะได้แบบเหมือนกับเผาผลาญนะคะ มันเป็นพลังงานของกล้ามเนื้อนะ ต้องกินโปรตีนต้องกินโปรตีน หลังจาก justus von liebig เขาบอกว่าโปรตีนเนี่ยคือแหล่งพลังงานหลักของกล้ามเนื้อเนี่ยมันก็เริ่มจุดกระแสความบ้าโปรตีนขึ้นมานับจากนั้น เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากนะคะ แต่ว่าก็มีนักสรีรวิทยาที่เกี่ยวกับโครงสร้างร่างกายอะค่ะเขาก็พยายามจะออกมาพิสูจน์ว่า เอ๊ะ คิดว่าเรื่องนี้มันไม่น่าจะเป็นเรื่องจริงนะวิธีการพิสูจน์ของเขาอะค่ะก็คือว่าเขาให้ทำการปีนเขาปีนเขาแล้วก็วัดไนโตรเจนที่ออกมากับปัสสาวะทุกคนจำได้ไหมที่ญาดาบอกว่าอาหารประเภทโปรตีนเนี่ยเป็นอาหารอันเดียวที่มีองค์ประกอบของไนโตรเจนทีนี้ถ้าเกิดว่าเราทำการเผาผลาญโปรตีนเนี่ยเราจะมีการปัสสาวะไนโตรเจนออกมาเพราะมันเป็นหนึ่งในองค์ประกอบของโปรตีนเมื่อไหร่ที่ใช้โปรตีนปุ๊บใช้เสร็จแล้วปุ๊บมันจะมีไนโตรเจนที่เราต้องปัสสาวะทิ้งออกมาทีเนี้ยพอนักสรีรวิทยาคนนี้เขาพยายามจะพิสูจน์ว่าแบบเฮ้ยมันจริงไหมพอเราออกแรงมากขึ้นเนี่ยเราต้องเผาผลาญโปรตีนเพิ่มขึ้นจริงๆหรอโปรตีนคือพลังงานหลักของกล้ามเนื้อจริงๆหรอเขาก็เลยพิสูจน์วัดปัสสาวะของคนที่กำลังปีนเขากับหลังปีนเขาปรากฏว่ามันไม่ได้มีการใช้โปรตีนเพิ่มมากขึ้นอย่างที่ justus von liebig เขาบอกเอาไว้อะค่ะแต่ว่าเนื่องจากว่าเสียงของเขาอะมันไม่ดังพอคือการจะประมาณว่าข้อมูลตรงไหนอะมันจะดังกว่าบางทีมันขึ้นอยู่กับว่าคนคนไหนมีชื่อเสียงมากกว่าด้วยนะคนคนไหนมีสื่อที่มีคนฟังมากกว่ามีเงินจ่ายค่าโฆษณามากกว่าอะไรต่างๆพวกนี้ค่ะข้อมูลตรงฝั่งนี้มันจะดังกว่าจึงทำให้นักสรีรวิทยาคนนี้เขาพิสูจน์ไม่สำเร็จหลังจากนั้นมาเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยไม่ถึงหนึ่งร้อยปีต่อมาก็มีการกำหนดโปรตีนในมนุษย์คือว่ามนุษย์ต้องกินโปรตีนเท่าไหร่อ่าโดยเขากำหนดอยู่สองคนที่มีชื่อเสียงมากเลยนะคะคนแรกคือคาร์ลวอนวอยคาร์ลวอนวอยเนี่ยเขาอยู่ที่เยอรมันคนนี้เขาเป็นนักโภชนาการคาร์ลวอนวอยเขาไปสังเกตคนที่ทำงานหนักแบบว่าเฮ้ยพวกคนที่ทำงานหนักเนี่ยเขากินโปรตีนวันละกี่กรัมอ่าเขาก็ไปค้นพบมาว่าคนที่ทำงานหนักเนี่ยกินโปรตีนวันละหนึ่งร้อยสิบแปดกรัมอ่าอันนี้คือที่เยอรมันแต่ว่าที่อเมริกาก็มีการกำหนดความต้องการโปรตีนในมนุษย์เหมือนกันกำหนดโดยวิลเบอร์แอตวอเตอร์วิลเบอร์แอตวอเตอร์เนี่ยเป็นนักเคมีแต่ว่าเป็นนักเคมีที่มีความสนใจในด้านโภชนาการวิลเบอร์แอตวอเตอร์มีมาตรฐานการตั้งค่าความต้องการโปรตีนจากคนที่ร่ำรวยคือมันไม่ได้มาจากการที่แบบมาตรฐานเดียวกันนะคะแล้วในยุคนั้นนะคะทุกคนถ้าสมมติว่าแบบใครที่ร่ำรวยอ่ะจะสามารถมีเงินแล้วก็ซื้อโปรตีนมากินคือสามารถกินโปรตีนได้มากขึ้นว่างั้นเถอะค่ะซึ่งโดยส่วนใหญ่จะเป็นโปรตีนที่มาจากเนื้อสัตว์แต่ถ้าเกิดว่าในยุคนั้นอ่ะใครที่กินประมาณว่าแบบกินข้าวกินถั่วกินผักอะไรพวกนี้จะดูเป็นคนที่ยากจนทีเนี้ยในฝั่งอเมริกาเนี่ยวิลเบอร์แอตวอเตอร์เขาก็เลยไปสังเกตคนทำงานหนักและมีมาตรฐานมาจากคนที่ร่ำรวยเขาก็เลยกำหนดให้กินโปรตีนตั้งแต่วันละหนึ่งร้อยสิบสองกรัมถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมอ่าพอฟังมาถึงตรงนี้ปุ๊บเพื่อนๆก็คงจะคิดว่าเอ๊ะน้องญาดาคะไอโปรตีนหนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยหน้าตามันคือเท่าไหร่อ่ะเราก็จะมากำหนดกันคร่าวๆนะคะสมมติว่าทุกคนกำมือมาหนึ่งมือเอาแบมือก็ได้แล้วในวงกลมเนี้ย สมมุติว่าเป็นโปรตีนประมาณ ยี่สิบห้า กรัม ในเนื้อสัตว์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไก่ปลาหมูอะไรต่างๆ พวกนี้หนึ่งวงนี้โดยประมาณ ยี่สิบห้า กรัม ทีนี้เขากำหนดให้กินร้อยกว่ากรัมใช่ไหมคะ แปลว่าทุกคนต้องกินเนื้อสัตว์อ่ะ สี่วงครึ่งอะค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ครึ่ง อันนี้คือที่เยอรมัน แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นที่อเมริกาเขาให้กินมากกว่านั้น ดังนั้นเขาจึงกำหนดไปตั้งแต่สี่วงครึ่งไปจนถึงหกวง อันนี้คือต้องกินให้ได้ต่อวันนะคะ แล้วการกำหนดปริมาณการกินโปรตีนของสองคนนี้ไม่ว่าจะเป็นที่เยอรมันหรือที่อเมริกา มันเป็นการกำหนดความต้องการการกินโปรตีนมาจากการสังเกต มันไม่ได้มาจากการทดลองจริงเลยนะ คือเขาแค่ไปสังเกตว่าคนทำงานหนักกินประมาณเท่านี้ แล้วเขาก็เลยกำหนดค่านี้ออกมา แล้วพอสุดท้ายปุ๊บมันเลยกลายเป็นว่าเฮ้ยนี่มันเป็นข้อมูลจากการสังเกต แต่ไม่ได้เป็นข้อมูลจากการพิสูจน์จริง แม้แต่ ยู เอส ดี เอ อะค่ะ ยู เอส ดี เอ คือกระทรวงเกษตรของสหรัฐอเมริกา ช่วงนั้นน่ะก็กำหนดให้กินโปรตีนวันละ หนึ่งร้อยสิบ กรัม ก็ประมาณกี่วงคะ ประมาณ สี่ วงนิดๆเนาะ แปะไป หนึ่ง สอง สาม สี่ นิดๆ คือทฤษฎีทุกอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นนะคะ มันเลยไม่ได้มีการพิสูจน์จริงทางวิทยาศาสตร์ แต่ต่อมาก็มีนักเคมีอีกคนนึงที่เขามาพิสูจน์เรื่องนี้จริงๆเลย นักเคมีคนนี้แบบเอาตัวเองเป็นตัวทดลอง เอาทั้งตัวเอง เอาทั้งเพื่อนร่วมงาน เอาทั้งนักเรียนในมหาวิทยาลัยเยล ซึ่งนักเรียนเหล่านี้เป็นนักกีฬาด้วย แล้วก็เอาคนในกองทัพสหรัฐ แต่ว่าคนที่เขาแบบทดสอบหรือว่าพิสูจน์ทั้งหลายเนี่ยค่ะ เขาไม่ได้ทดสอบในคนจำนวนมากนะคะ มันคือเป็นคนจำนวนในกลุ่มนิดเดียวอะค่ะที่เขาสามารถตรวจสอบได้ แต่ก็ยังดีกว่าสองคนก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้ตรวจสอบอะไรเลยนะ สองคนก่อนหน้านี้คือสังเกตอย่างเดียว แต่ว่าคนนี้ที่ชื่อว่ารัสเซล เฮนรี่ ชิปเทนเดนเนี่ยเขาทำการพิสูจน์จริงเลย แล้วเขาก็พิสูจน์กับเด็กที่เป็นนักกีฬาในมหาลัยอะค่ะ ห้าเดือนในการกินโปรตีนน้อยกว่าที่สองคนก่อนหน้านี้กำหนดครึ่งหนึ่ง ถามว่ากินประมาณเท่าไหร่ ก็กินประมาณสองก้อนสองคนก่อนหน้านี้บอกให้กินประมาณ สี่ถึงหก ก้อนเนาะเนี่ยแปะไป หนึ่ง สอง สาม สี่ถึงหก แต่ว่าคนนี้บอกให้กินประมาณวันละสองก้อนต่อวัน แล้วทั้งนักกีฬาแล้วคนในกองทัพสหรัฐนะคะเขาก็เป็นคนที่ต้องใช้แรงงาน ทีเนี้ยนักเคมีคนนี้เขามีการเขาเขียนหนังสือเป็นเล่มเลยทุกคน เดี๋ยวยดา เดี๋ยวยดาเอามาแปะให้ดู เพราะว่ายดาไปเซฟรูปมาหมดแล้วว่าแต่ละคนเนี่ยตอนหลังจากที่ทำการทดลองเสร็จผ่านไปห้าเดือน หรือว่าผ่านไปหกเดือนเนี้ยคนเหล่านี้มีรูปร่างเป็นอย่างไร ปรากฏว่า muscle ของเขาอะยังสวยงามอยู่เลยอะแล้วเหมือนแบบเขาก็วัดวัดไอเนี่ยวัดค่าไนโตรเจนในปัสสาวะอะก็คือก็คือว่าเวลาทุกคนกินโปรตีนเข้าไปใช่ไหมคะ ยิ่งทุกคนกินมากนะ ทุกคนก็จะปัสสาวะองค์ประกอบของโปรตีนออกมาเยอะ ก็คือปัสสาวะไอตัวไนโตรเจนเนี่ยออกมาเยอะ ทีเนี้ยนักเคมีคนนี้เขาก็วัดวัดก่อน วัดก่อนตอนตอนแรกที่ยังกินโปรตีนเยอะๆอยู่อะค่ะเขาก็ค้นพบว่าเฮ้ยไนโตรเจนออกมากับปัสสาวะเยอะเลยนะ แต่พอหลังจากที่กินโปรตีนต่ำกว่าเดิมอะกินแค่สองก้อนเนี่ยเขาก็ค้นพบว่า ไนโตรเจนที่ออกมากับปัสสาวะมันน้อยลงไปต้องเยอะสัมพันธ์กับปริมาณโปรตีนที่กินแล้วปรากฏว่าหลังจากจบการทดลองอะค่ะคนพวกนี้กลับมีพละกำลังที่เพิ่มมากขึ้นเขาก็เลยออกมาพิสูจน์ว่าจริงๆแล้วเราไม่ต้องกินโปรตีนกันเยอะขนาดนั้นจริงๆแล้วเขาพยายามจะพิสูจน์แล้วนะคะทุกคนแต่อย่างที่บอกทุกคนไปว่าถ้าข้อมูลทางฝั่งไหนมีมากกว่าฝั่งนั้นก็จะได้เปรียบมากกว่าจึงทำให้แม้แต่ในยุคปัจจุบันนี้ข้อมูลเรื่องโปรตีนก็ยังไม่ค่อยมาถึงพวกเราเท่าไหร่ใช่ไหมคะแต่ว่า หลังจากที่นักเคมีคนนี้เขาพิสูจน์ผลงานของเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมก็มีคนที่ไม่เห็นด้วยกับเขาด้วยคนที่ไม่เห็นด้วยกับเขาเนี่ยชื่อว่าเมเจอร์แมคเคย์คนคนนี้เขาไปทำการสำรวจชาวเบงกอที่อยู่ที่อินเดียอ่าเขาก็ไปดูเขาก็ไปที่อินเดียเขาก็ไปดูว่าเฮ้ยคนเบงกอพวกนี้นี่มันกินอะไรกันอ่าเขาว่าค้นพบว่าคนเบงกอเหล่านี้ถ้าเป็นคนที่รูปร่างผอมบางแรงน้อยเสียชีวิตก่อนวัยอันควรเนี่ยมักจะเป็นคนที่กินโปรตีนต่ำมักจะเป็นคนที่กินแค่ข้าวกับกินถั่วคืออาหารแบบ <laughs> ดูแบบเอ๊ะไม่ค่อยจะมีอะไรเลยเขาก็เลยบอกว่าอย่าไปกินโปรตีนต่ำนะถ้าเกิดว่ากินโปรตีนต่ำจะรูปร่างบอบบางไม่แข็งแรงตายก่อนวัยอันควรเพราะว่าในในยุคสมัยก่อนนั้นนะคะถ้า ถ้าทุกคนไปตามดูนะมันจะมียุคก่อนหน้านั้นน่ะเป็นยุคล่าอาณานิคมล่าอาณานิคมก็คือว่าไปล่าอาณาเขตของคนอื่นอ่าบุกไปเว้ยอาณาเขตของพวกเองเหรอข้าข้าข้าทิ้งซะนี่อาณาเขตของข้าอ่ะนี่คือยุคล่าอาณานิคมทีเนี้ยยุคล่าอาณานิคมอ่ะเป็นยุคที่เหมือนกับชาวยุโรปอ่ะเขาก็ออกไปสำรวจพื้นที่ต่างๆอ่าไปตั้งแต่ลงไปที่แอฟริกาไปที่เอเชียอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเขาก็ค้นพบว่าเฮ้ยทำไมคนแอฟริกาคนเอเชียเนี่ยตัวเล็กเขาก็คิดว่าแบบหูพวกคนตัวเล็กเนี่ยไร้อารยธรรมไม่เหมือนพวกเราพวกเราตัวใหญ่รูปร่างแข็งแรงมากเลยเขาก็เลยบอกว่าความแข็งแรงความใหญ่โตโออาเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของชายชาตรีอืมก็เหมือนกับแบบว่าคนตัวเล็กเนี่ยแบบดูไม่ดีดูอ่อนแออะไรพวกนี้แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิด มาในงานวิจัยสมัยใหม่ๆนะคะทุกคนจะรู้ว่าคนตัวเล็กได้เปรียบกว่าคนตัวใหญ่นะเพราะว่าคนตัวเล็กเนี่ยจะมีอายุที่ยืนยาวกว่าคนตัวใหญ่เนื่องจากว่าถ้าเป็นคนตัวเล็กเนี่ยคือหัวใจอ่ะไม่ต้องทำงานหนักเยอะคือถ้าเมื่อไหร่ที่ร่างกายเราขยายออกไปอะค่ะไม่ว่าจะเป็นอ้วนขึ้นหรือว่ามี muscle หรือกล้ามเนื้อที่ใหญ่ขึ้นไม่ว่าจะใหญ่จากทางไหนก็ตามอะค่ะถ้าเป็นคนที่น้ำหนักเพิ่มมากขึ้นแล้วเนี่ยมันจะทำให้หัวใจของคนคนนั้นน่ะทำงานเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าหัวใจของเราอะค่ะตลอดชีวิตของเราอะหัวใจของเราเต้นประมาณ สองจุดห้า ล้านล้านครั้งอาจจะไปถึง สาม ล้านล้านครั้งก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าทุกคนตื่นเต้นตลอดชีวิตมากแค่ไหนอ่าถ้าเป็นคนขี้ตื่นเต้นค่ะน้องญดาพี่ขี้ตื่นเต้น <laughs> พี่ขี้โกรธค่ะน้องญดา หัวใจก็จะเต้นแรงขึ้นพอหัวใจเต้นแรงขึ้นหัวใจก็ทำงานหนักขึ้นคนคนนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะเหมือนกับอายุของหัวใจอ่ะมันหมดเขตไวขึ้นนะคะคือ มันเกี่ยวจริงๆนะทุกคน ถ้าสมมติว่าเราสามารถปรับจิตของเราเนี่ยให้แบบเป็นคนไม่ค่อยโกรธค่ะ พี่ใจเย็นค่ะ พี่ไม่ค่อยโกรธอ่ะหัวใจก็จะทำงานน้อยลง แล้วคนตัวเล็กอะค่ะที่เขาไปสำรวจมานะ อย่างที่ประเทศอิตาลีอ่ะเขาไปสำรวจผู้ชายมา สี่ร้อย คน เขาก็ค้นพบว่าผู้ชายตัวเล็กอายุยืนยาวกว่าผู้ชายตัวใหญ่ แล้วไม่ว่าจะเป็นที่สวีเดนหรือว่าที่สเปนก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน คนตัวเล็กจะอายุยืนกว่าคนตัวใหญ่ หรือแม้กระทั่งคนที่อายุยืนเป็นร้อยปีอะค่ะ ที่ราชอบพูดถึงอะทุกคน คือเป็นคนในทั่วโลกเนี่ยเขาจะแบ่งจัดเอาไว้ห้าประเทศห้าประเทศเขาเรียกว่าเขต blue zone ทีเนี้ยเขาค้นพบว่าคนที่อายุยืนยาวอ่ะมักจะเป็นคนตัวเล็กนะ มันเกี่ยวข้องกับการทำงานของหัวใจนะคะ จึงทำให้ยาราจะบอกว่าถ้าใครตัวเล็กแต่เล็กแบบเล็กแบบไม่ได้อ่อนแอนะ เป็นเล็กแบบจิ๋วพริวลมอะทุกคนนึกออกไหมคืออย่างนั้นอะก็จะมีอายุที่ยืนยาวกว่า แม้กระทั่งหมาก็เหมือนกัน ในหมาในในเผ่าพันธุ์ของหมาค่ะ หมาตัวใหญ่อะจะตายไวกว่าหมาตัวเล็กหมาตัวเล็กเช่นพันธุ์เวสตี้พันธุ์แคนเทเรียพันธุ์ชิวาว่าพวกเนี้ยเป็นหมาเล็กๆจิ๋วๆอ่ะพวกหมาเล็กจิ๋วอะค่ะก็จะมีอายุยืนยาวที่มากกว่าหมาตัวใหญ่เหมือนกัน ดังนั้นถ้าเราจะไปบอกว่าคนตัวเล็กเนี่ยไร้อารยธรรม เราก็อาจจะมองแบบนั้นไม่ได้นะ เพราะว่าคนตัวเล็กเขาก็อาจจะมีอายุที่ยืนยาวกว่า เพราะว่าหัวใจเขาทำงานน้อยกว่าใช่ไหมคะ